สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจพี่แป้งปั้นข้าราชการสอบผ่าน ก.พ.นะคะ วันนี้วันแรกเลยนะคะของปีที่มาพบกับครูส้มเนาะ วันนี้เราจะมาติวนะคะ ติวในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ มาเฉลยแนวข้อสอบเนาะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาดูกันที่หลักสูตร ก.พ.วิชาภาษาอังกฤษนะคะว่ามีอะไรบ้าง ทำยังไงเราถึงจะสอบผ่านในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ ก่อนอื่นเนาะเราก็มา มาให้กำลังใจกันเนาะ มาให้กำลังใจกัน มาเป็นแรงบันดาลใจให้กันนะคะ ครูก็มีคำคมมาฝากทุกๆคนนะคะ คำคมในวันนี้ก็คือ to get to the finish line you have to try lots of different paths ความหมายของเขาก็คือ อย่าได้ท้อถอย เพราะกว่าจะไปถึงเส้นชัย ย่อมผ่านการลองผิดลองถูกหลายเส้นทางนะคะอ่าใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาติวอ่าภาษาอังกฤษด้วยกันนะ วันนี้จะเป็นในส่วนของ part conversation นะคะ conversation นะอ่าทุกทีไลฟ์สดจะเป็นแบบแนวตั้งเนาะ เอ้ย แนวนอนเนาะ วันนี้ครูเปิดดูแล้วมันเป็นแนวตั้ง บังคับให้เป็นแนวตั้ง ฉะนั้นตัวหนังสือก็จะเล็กนิดนึงนะคะ ตัวหนังสือก็จะเล็กนิดนึงนะคะอ่าทำยังไงถึงจะสอบผ่าน ก.พ.ในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเนี้ยจะมีทั้งหมดนะคะห้าสิบ ห้าสิบคะแนนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ห้าสิบคะแนนเนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะหนึ่งเลยนะคะอ่าภาษาอังกฤษนะอ่าอิงแล้วกันนะคะ อิงกพนะอ่าอิงกพอันแรกเลยนะคะ บางคนบอกว่าภาษาอังกฤษยากนะคะ ไม่ยากถ้าเรารู้จักหลักสูตรและสามารถทำให้อ่าข้อสอบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแนวทางที่เราถนัดที่สุด เราพยายามทำในสิ่งที่เราถนัดนะคะทำข้อง่ายนั่นเองนะ อันแรกก็คือ conversation นะคะ conversation ก็คืออะไร บทสนทนา อันนี้เป็นสนทนา อ่า เป็นบทสนทนา มีด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะคะ ห้าข้อ ห้าข้อ ห้าข้อทำยังไงถึงจะผ่านนะอ่าห้าข้ออย่างน้อยเราต้องได้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็คือ สามข้อ สามข้อกี่คะแนนสามข้อหก หกคะแนนแล้วนะคะแต่ แต่ในที่นี้นะคะ conversation เนี่ยเป็น part ที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะเป็น part ที่ง่ายที่สุดเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือหวังน้อยสุดก็คือหกข้อนะหกข้อเออไม่ใช่สามข้อหกคะแนนนะคะ part ที่สองเนี่ย จะเป็น structure structure ก็คือ grammar หรือไวยากรณ์นั่นเองนะคะ อ่า structure structure ก็คือ grammar หรือ ไวยากรณ์ มีห้าข้อด้วยกัน มีห้าข้อ ทั้งหมดเนี่ยมียี่สิบห้าข้อนะคะ ยี่สิบห้าข้อ อันนี้ยี่สิบอ่าห้าข้อ ทำยังไงถึงจะให้ผ่านนะคะก็คือทำให้ได้ สามข้อเช่นกัน สามข้อตัวนี้ก็เป็น หกคะแนน อ่าหกคะแนน part ต่อไปนะคะ part ต่อไปก็คือสาม vocab ก็คือคำศัพท์ vocab คือคำศัพท์ คำศัพท์อันนี้อาจจะเป็นคำศัพท์ที่เคยเอาออกมาแล้วนะคะเคยเคยทำมาแล้วเคย ผ่านการเขาเรียกว่าอะไร เป็นข้อสอบเก่านะคะอาจจะใช้วนเวียนอยู่เหมือนเดิมนะคะวนเวียนอยู่เหมือนเดิมอาจจะไม่ได้ออกนอกกรอบมากนะคะแต่มันจะเยอะหน่อยนะคะไปฝึกท่องมานะคะ มีห้าข้อเช่นกัน นะห้าข้อทำให้ได้กี่คะแนนทำให้ได้สามข้อสามข้อก็หกคะแนน นะคะสามข้อก็หกคะแนนต่อไปข้ออันสุดท้ายแหละ อันสุดท้ายนี่หินสุดนะคะหินสุดก็คือ part reading อ่านจับใจความ อ่านจับใจความหรืออาจจะเป็นประโยคสั้นๆนะคะแล้วก็ตอบนะคะ มันจะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันหรือว่าการทำงานนั่นเองนะคะอันนี้ก็ห้าข้อเหมือนกันนะคะห้าข้อ ทำให้ได้กี่ข้อดีอ๋อไม่ใช่นะคะขออภัย ตัวนี้จะเป็นสิบข้อตัวนี้จะเยอะหน่อยอาจจะเป็นบทความ หรือจดหมายก็ได้สิบข้อ ยี่สิบคะแนนทำให้ได้กี่ข้อ ทำให้ได้ อ่า ห้าข้อเนาะห้าข้อ อืมทำให้ได้ มันมีทั้งหมดสิบข้อ ทำให้ได้ห้าข้อก็คือสิบคะแนน สิบ คะแนน ฉะนั้นคะแนนทั้งหมดนะคะ หก สาม สิบแปด อ่า สิบแปด และ สิบแปด สิบแปด คะแนนและ และอันสุดท้ายก็คือ สิบ นะคะ สิบ คะแนนรวมกันเป็น ยี่สิบแปด แค่นี้เราก็สามารถสอบผ่านในส่วนของ part ภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไม่ไม่ต้องกลัวนะคะ ฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ ข้อสอบเราจะมีการติวทั้งหมด สี่ วิชาด้วยกันนะคะ สี่ วิชาหน้าเพจนะคะ ติวฟรีนะคะสำหรับทุกๆคนในเพจของพี่แป้งปั้นข้าราชการเนาะ อ่ะ อันนี้คือหลักการหรือหลักสูตรนะคะ ภาษาอังกฤษมีทั้งหมด สี่ part นะทำให้ได้กี่ข้อนะคะ ข้อละ สาม และ part สุดท้ายก็คือ part reading อาจจะยากหน่อย แต่ถ้าจะให้ทำแบบชิลสุดก็คือ conversation เนี่ยให้เต็มเลยนะคะ ไวยากรณ์เนี่ยก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ เป็นเป็นไวยากรณ์ที่แบบพื้นฐานเลยนะคะ แค่จำโครงสร้างมันก็ทำได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเฉลยข้อสอบในวันนี้กันนะคะ หลายๆคนก็ตอบมาแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็ อ่า เดี๋ยวเราเฉลยกันดีกว่าเนาะ อ่า ทักทายครูส้มได้เลยนะคะ ชื่ออะไร อยู่จังหวัดไหน กำลังเตรียมเตรียมตัวสอบอะไรยังไง เคยไปสอบไหม อ่า พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดทักทายครูส้มได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวดูข้อแรกเลยนะคะ เป็นข้อสอบที่เอามาให้ทุกคนได้ฝึกทำดูนะ เป็น part แรกที่เราจะเจอในข้อสอบนะคะ เขาบอกว่า complete the dialogue เติมคำให้สมบูรณ์ เติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ Two friends ก็คือเพื่อนสองคน meet by a chance อ่า meet by chance at cinema เพื่อนสองคนเนี่ยได้เจอกันโดยบังเอิญนะคะ บังเอิญ by chance ก็คือบังเอิญ at cinema ที่โรงหนัง มีใครบ้าง มีซาร่ากับเจนนี่ มีซาร่ากับเจนนี่ ก่อนอื่นเราต้องรู้อะไรคะ เหตุการณ์ก่อน เหตุการณ์ก่อนว่าเขาพูดถึงเหตุการณ์อะไรนะคะ แล้วมีใครบ้าง อ่า แล้วมีใครบ้างที่อยู่ในบทสนทนานะคะ เขาต้องการอะไร อ่านคร่าวๆก่อนนะคะ What movie are you going to see? หนังอะไรนะคะ ภาพยนตร์เรื่องอะไรที่คุณจะไปดู going to see อ่า ก็คือจะไปดูนะ เจนนี่บอกว่า The Letter อันนี้เป็นข้อสอบเก่านะคะ ก็เลยแบบจะเป็นเนื้อหาในเรื่องของย้อนยุคหน่อยนะคะ สมัยนั้นเนาะ ใครเคยได้ดูเรื่อง The Letter บ้างนะ อ่า เจนนี่ The Letter เจนนี่ตอบว่า The Letter I love romantic movies เขาบอกว่าเรื่อง letter ฉันชอบหนังที่แบบอ่าเป็นแนวโรแมนติก ซาร่าก็บอกว่า really จริงเหรอ what's what's it about มันเกี่ยวกับอะไรเหรอ ซาร่าถามกลับ อ่า it's about แล้วเขาก็ขีดมาตรงนี้ให้เราเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์นะคะ What's about แสดงว่าสิ่งที่เขาถามนี่คือเกี่ยวกับอะไรเหรอ สิ่งที่เราตอบจะต้องสัมพันธ์กันนะคะ สัมพันธ์กับคำถามที่เขาถามมา What's about What's about you อ่าดูประโยคนี้ก่อนนะคะ หรือใครจะอ่านทั้งหมดทั้ง part ให้เข้าใจก่อนว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรแล้วค่อยมาตอบก็ได้นะคะอ่าดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกคำตอบเขาให้มา A A a love story B musical play C love story between two people D mission to save the world อ่า มันพูดถึงเรื่องอะไรตัวไหน what's what's it about มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ แสดงว่าเขาพูดถึงเรื่องหนัง letter ตัวนี้นะคะ เวลาทำบทสนทนาเนี่ยคำตอบมันจะอยู่บริบทมันจะอยู่ข้างๆนี้แหละนะคะ อันนี้ฝึกเขาเรียกว่าอะไรเทคนิคการทำข้อสอบเอ่อ conversation นะคะ ดูบริบทข้างๆนี้มันก็คือคำตอบแล้วนะคะ The letter เนี่ยมันต้องเกี่ยวกับอะไรนะคะ มันต้องเป็นแบบไหน What's about What's it about R A love story musical play love story between two people อ่าถ้าใครได้ดูก็จะสามารถตอบได้เนาะในเรื่องนี้นะคะ ก็คือ ตอบอะไรคะอ่าส่งคำตอบมาได้นะคะทุกคน ส่งคำตอบมาให้คุณส้มได้นะอ่าใครตอบได้ก็ได้ไปสองคะแนนนะคะ ข้อละสองคะแนนอ่าตอบได้เลยเนาะอ่าเฉลยเลยละกัน โอเค C คุณวรังหรือเปล่าคะวรังพลอย ขออภัยนะคะ ถ้าอ่านผิดนะคะวรังวแรงวรังนะคะ ตอบข้อ สี่ ก็คือ love story between two people นะคะ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องเยี่ยมมาก ได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนนะคะ แล้วก็คุณแนน คุณแนนชนิทันนะคะชนิทัน โอเค ถูกต้องนะคะ เยี่ยม แค่นี้ก็ได้ไปสองคะแนนแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ได้ยากเลยเนาะ ไม่ต่างกันมากข้อสอบ conversation เนี่ย อ่า ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสอง ข้อสอง What about you? แล้วคุณล่ะ อ่า เขาถามต่อว่ามันเกี่ยวกับอะไร แล้วเจนนี่ก็ถามต่อว่า What about you? I think I go to Jurassic Park three D. ฉันคิดว่านะเขาบอกว่าคุณคิดยังไง อ่า แล้วเขาก็ตอบว่า ฉันคิดว่าฉันจะต้องไปดู Jurassic Park สามดี นะคะ Jurassic Park สามดี แล้วก็มีช่องให้เราตอบตรงนี้นะคะ มีช่องให้เราตอบตรงนี้ เราก็อ่านต่อนะคะ Have a great adventure. Have a great adventure. ตัวนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมคำตอบได้ว่าตรงนี้มันจะต้องถามอะไรนะคะ ตรงนี้มันจะต้องถามอะไร Thank you, enjoy the movie. อ่ะ มาดูตัวเลือก สี่ ข้อนะคะ ตัวเลือก สี่ ข้อ It's really boring. B. It's very expensive. C. It's an exciting movie. D. It's not on the schedule. ข้อแรกนะคะ It's really boring มันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเนาะ boring แปลว่า น่าเบื่อนะคะอ่าถ้า ing แปลว่าน่านะคะอ่าถ้าเป็น ed เนี่ยจะแปลว่ารู้สึกนะคะ รู้สึกเนาะ It's very expensive. Expensive ก็คือแพง รู้สึกว่ามันแพงได้ไหม It's exciting movie แปลว่าตื่นเต้นนะคะ น่าตื่นเต้น น่าตื่นเต้น It's not on the schedule มันไม่ได้อยู่ในตารางนะ ตารางหรือว่าเขาเรียกอะไร กำหนดการนะคะ โอเค ข้อนี้ตอบอะไรได้บ้างนะคะ ไม่ใช่อะไรได้บ้าง ตอบข้อไหนนะคะ มันมีตัวเลือกที่ถูกอยู่ข้อเดียวนะคะ โอเค อันนี้คุณวรังตอบกับคุณแนนนะคะ น้องแนนนะคะ ตอบข้อ C นะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ ก็คือเป็นหนังที่ it's an exciting movie เพราะว่าเป็นเรื่องเรื่องอะไรคะ มันบอกว่า have a great adventure ก็คือการผจญภัยนะคะ ผจญภัย อ่า ผจญภัยจะต้องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คือคำศัพท์ที่ใกล้เคียงหรือว่าเหมาะกับบริบทนี้ที่สุดก็คือ exciting เป็นหนังที่ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นกับ adventure ผจญภัย มันสอดคล้องกับบริบทนี้มากที่สุดเนาะ โอเค อันนี้เป็นการฝึกทำข้อสอบในส่วนของบทสนทนานะคะ เราก็ดูจากบริบทข้างๆนะคะถึงแม้เราจะไม่รู้คำศัพท์ในบางคำนะคะอาจจะดูคำศัพท์ข้างๆนี้นะคะไม่จำเป็นต้องรู้ภาษาอังกฤษทุกตัวแปลภาษาอังกฤษทุกตัวเราก็ทำข้อสอบกพได้นะคะ โอเควันนี้ครูส้มมาให้ความรู้กับทุกๆคนในหน้าเพจของครูพี่แป้งปั้นข้าราชการนะคะครูส้มก็หวังว่าทุกๆคนในเพจนี้เนาะหรือว่าใครก็ตามที่เข้ามา ดูนะคะมาดูการติวมาทบทวนในเรื่องของการติวไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าย้อนหลังขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสำเร็จสอบผ่านกพกันทุกคนทุกวิชาแล้วก็ได้ รับบรรจุเป็นข้าราชการทุกคนนะคะวันนี้ครูส้มต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่วันอังคารหน้านะคะทุกๆคนวันนี้ครูส้มลาไปก่อนแล้วค่ะทุกๆคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ